ที่เทพาทั้งหลายจงมาเป็นสักขีและร่วมอนุโมทนาด้วย ทานการกุศลที่คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาญาติพี่น้องญาติโยมที่มาเป็นบริวารและถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสามเณร เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณตาอินบ่ คุณตาอินเชื้อคนแข็ง คุณยายตี้เชื้อคนแข็ง คุณพ่อทองเชียนมีเที่ยง ในวันนี้จงติดสอยห้อยตามไปทุกภพทุกชาติ จะไปเกิดในภพภูมิใดก็ตาม อย่าได้ระกำลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ อย่าได้ขาดตกบกพร่อง ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญา รูปร่างอัปลักษณ์ไม่สวยสดงดงาม ขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาลูกหลานและญาติโยมที่มาเป็นบริวารในภพภูมิถึงนั้น แม้ในปัจจุบันทุกวันนี้จะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด สิ่งเหล่านั้นไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้ว ก็สิ่งนั้นพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ขอให้มีอายุ อายุก็มีอายุยืนยาว วรรณะก็มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะก็มีความสุขกายสบายใจ มีความสุขความเจริญ พละก็มีพลังกายพลังใจ มีสุขภาพแข็งแรงสู้กับกิจการงานต่อไป ปฏิภาณก็มีปฏิภาณไหวพริบ ความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลม ธนสารสมบัติมีโภคทรัพย์มากมายเหลือกินเหลือใช้ ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ เจริญด้วยบุญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย เสนะ อุปัชฌายะ คุณุตตะรา อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา
คุณะวันตา
นารา ปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยะโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา
เวทิกา
ปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง ขิปปัง ปะเปทะโว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเสทะนัง เย สันตะเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยะถา ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา
สัลเลโข
วิริยามหินา มารา ละภันตุ โลกัสสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม
พุทธาธิป
โร นาโถ ธัมโม นาโถ วะรุตตะโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ
จะ สังโฆ
นาโถ ตโร มะมัง เตโสตตะมานุภาเวนะ โลกัสสัง ละภันตุ มา
ที่ทำบุญตอนนี้ก็รอรับน้ำมนต์นะคะ พระก็
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu
ทำพิธีนะคะ ทุกวันเนาะ เป็นการแบบ
aparājitapallaṅke sīse
มา ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องได้ฉีดน้ำมนต์
abhiseke sabbabuddhānaṃ pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te Padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ก็มาอยู่เด้เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ พระกำลังพรมน้ำมนต์นะคะ ไปฝั่งนู้นฝั่งนี้นะคะ เพื่อนก็เนาะ นะคะ พระก็จะอาบน้ำมนต์ ลูกหลานก็มารอรับน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ทั้งได้ทั้งลูกทั้งหลานนะคะ ได้มา โป๊กโป๊ก นี่นะคะ ทานนะคะ ทำเหรียญโปรยทาน หมดแล้ว เรียบร้อย นี่นะคะ ได้เหรียญโปรยทาน ได้บ่ลูก
ได้กี่อัน
โปรยทาน อ้าว แม่อันนั้นนะ แม่อันนั้นนะได้หลายเนาะ กันเสิร์ฟไม่ได้ทำกัน ได้เหรียญโปรยทาน
ได้พอดีแล้วก็เลยเอ็นมาแล้วกลับมาบ้านเดียวเลย
ก็จะกินข้าวกินปลาพร้อมกัน ลูกหลานน่ารักแท้ ลูกหลานทั้งนั้นเลย
หวยมาแล้วเมื่อเจ้าก้อยลูกสาวมา มาได้ผมให้คนมาตีมได้
ขนมจีน
หอยขมนี่แหละ
ขอบคุณ
หอยปังนะต้อง
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้น เป็นตาแซ่บ
เพชรอาจารย์มาเลยเพชร
ข้าว
อาจารย์มาแน่
เป็นของว่างอาหารว่างซะก่อน
กระแบะมันไม่ได้เอามาหลายอาจารย์นะ
มาเด้อ มาเด้อ เป็นบุญเป็นกุศล นะคะ กินข้าวกินปลานำกัน น้ำข้าวปุ้น
เ
มีเป็นหยังดอก เดี๋ยวก็จะกินเอาใส่ถ้วยใหม่ เป็นตาแซ่บเนาะ น้ำยาข้าวปุ้น
ไหม
ข้าวปุ้นซะก่อน ข้าวปุ้น ของกินของหวาน ของอยากของกิน
จานหนึ่ง
ทั้งพุ้นเด้ ทั้งพุ้นเด้
สองแม่นี่เด้
กินนำกัน กินนำกัน
นี่ต้นละมาเถอะ ข้าวปุ้นนั่น
ทั้งพุ้น ทั้งพุ้น ทั้งพี้ ลูกหลานเขาก็พากันจัดเตรียมมาให้ กินนำกัน กินนำกัน กินบ่เบิดซะก่อนแล้วค่อยกินนำกัน โอ้ย อันนี้เอาไปตำเนาะ เส้นก็นุ่มๆ ลูกหลานก็มากินของหวานนำกันเด้อ มากินของหวานนำกัน
เอาไปเลย เอาไปเลยลูกน่ะ
กินแตงโมให้หมดซะก่อน เป็นตาแซ่บ อ้ำข้าวปุ้นคำใหญ่
ปลา ปลาโคตรจึงว่ามาจึง
โอ้ย ปลาช่อนตัวใหญ่มันเป็นนั่นเนาะ
จ้าเขา ขอจ้า
ข้าวกับปลาก็หลายหลายเนาะ นี่แหละเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นบ้านใหม่ เฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย มากินข้าวกินปลานำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกัน ข้าวปุ้น ขนมจีน ขนมเส้น
ไปเยี่ยมมาอยู่พี่เฮานะ มาอยู่แก๊งแม่ลูก
<laughs> อยู่แก๊งแม่ลูกอ่อนเพิ่นว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า มากินข้าวปุ้นขนมจีนซะก่อน ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ